วัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ จากที่เราไปสำรวจโรงเรียนมา เราไปเจอต้นอะไรคะ
ต้นมะละกอ
เออมะละกอ เราเจออะไรบ้างจากต้นมะละกอ
เจอ
เจอ
เจอรากเจอตัว
เจอใบ เจอ
เจอรากเจอลำต้น
ใบ
เจอใบ
เจอดอก
เจอดอก
เจอ
อสกา
ผล
เจอผลนี่ไง ผลมะละกอ มีสีอะไร
เจอสีเขียวต้น
เจอสีขาว
เออ
ขาว
สีเขียว สีขาว
เอาไป
สีส้ม ถ้าสีส้มก็จะเป็น
สุก
สุกสุก
ครูครับ
มีรสชาติยังไง
ครูครับเอาไปทำข้าวต้มหมักได้ด้วย
หวา น
โอ้สุกแล้วไปทำข้าวต้มหมักได้ด้วย
ใช่
อ่า แล้วมะละกอนี่สามารถทำอะไรได้บ้าง
ตำส้มตำ
ตาม
ตำส้มต
ตำ
ตาม
ำ
ตามก็ทำเป็นไฟ
ทะเลตำปลา
ทำเฟรนช์ฟรายเคยทำเหรอ
ตำตัว
นักเรียนเคยทำไหมทำตำซั่ว
ครูครับตำซั่วผมเคยกินตลอดครับแต่แต่
นอกจากส้มตำแล้วเมนูอะไรอีก
ผมเป็นไฟ
อื
ครูครับผมเคย
ม เฟรนช์ฟราย นักเรียนอยากลองทำไหม
อยากครับครูครับอ่ะ
นักเรียนสนใจอยากทำไหม
ครูครับ ถ้ามันสุกแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวสัปวันหน้าครูจะพา
ครูครับ ครูครับถ้ามันสุกแล้ว
ตำส้มตำกิน
ครูครับ
ลองทำไหม
ครูครับถ้าถ้ามันสุกเยอะแล้วมันก็
อ้าว
แล้วมันก็ทำเค้กได้ด้วย
โอ้มะละกอสุกเยอะจะทำเค้กได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับพอมันสุกเยอะมันจะหวานฉ่ำมากกว่านี้
อ๋อ หวานฉ่ำมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ครับมันก็เลยทำเค้กได้
โอ
เพราะว่าเค้กมันหวานฉ่ำก็ได้ของครู
้ทำเค้กได้ ทำเค้กได้ แล้วยังไงต่ออีก ทำอะไรได้อีก นอกจากส้มตำเค้กเฟรนช์ฟรายอะไรอีก
มันฝรั่งใช่
นักเรียนอยากลองปฏิบัติไหม
อย่าปฏิบัติ
อยากปฏิบัติ
ปฏิบัติหน้าที่
<laughs> ปฏิบัติตามส้มตำทำเฟรนช์ฟรายทำเค้กทำข้าวต้มทำอะไรจากมะละกออยากทำไหม
อย่า
ลองทำแล้วก็เราจะเปิดร้านขายส้มตำได้ครับ
ครับ
โอ้ลองทำแล้วเปิดร้านขายส้มตำได้เลย
ครูครับ
ได้ครับ
เราต้องเราต้องใช้เวลาทำร้านส้มตำครับ
อ๋อ ใช้เวลาทำร้านส้มตำ
เราต้องมี
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะพาทำสัปดาห์หน้า
เราต้องมี
โอเคไหม โอเค
ครูครับฟังผมก่อนครับเราต้องมีโต๊ะไว้วางโค้กกับส้มตำครับแล้วก็มีตู้ไว้ใส่ใส่ใส่เส้น
ครับ
ใส่
ใส่ใส่
ใส
ใส่
่
ใส่พริกกับใส่เส้นเส้น
อ๋อ ใส่พริกกับเส้นกับขนมเส้นกับอะไรที่นักเรียนเคยเห็นกันก็คือเห็นแม่ค้าตำส้มตำใช่ไหมนักเรียนอยากลองไหม
ขนมเส้น แล้วก็พริก ยาก
โอเค เดี๋ยวครูจะพาทำตำส้มตำนะ
ถ้าถ้ามันสุกอีกแล้วแล้วมันก็จะทำข้าวต้มด้วยด้วย
โอ้
พอมันสุก
โอเค
เยอะผมก็ทำเค้กได้
เยอะๆผมก็หวานเย็นได้ด้วย
ทำหวานเย็นได้ด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันต้องเอาไปบดแล้วก็ใส่น้ำ
มันทำหวานเย็นด้วย
อ๋อต้องไปบดใส่น้ำ
แล้วก็ ใส่แข็งครูครับ
แล้วมันต้องใส่น้ำ
ถ้าก็ไปแช่แข็ง ครูครับต้องใส่น้ำลงไปก่อนแล้ว
มันต้องใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ใส่
น้ำแข็งใช่ไหม
เกมอย่า
อ๋
ใช่
ทำ
แล้วเราก็
อ
แข็งเชื่อม
กินแล้วมันก็จะหวานฉ่ำ
โหหวานฉ่ำเป็นไอติมเลยใช่ไหม
แล้วน้ำแข็งมันก็จะหวานฉ่ำรสชาติ รสชาติมันก็จะอร่อยมากเลยครับเหมือนน้ำแข็งใส
อร่อยมากอืม
เหมือนน้ำ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะพาตำส้มตำกินโอเคไหม
โอเค
โอเคครับอยากกินไหมนักเรียนอยากกินไหม
อยาก
อยากครับโอเค
อยากกินตอนนี้
ถ้าถ้ามันสุกแล้วมันทำมันทำน้ำแข็งใสได้ด้วย
อืมแสดงว่าทำได้หลายอย่าง
นั่นแหละก่อนเย็นมันคือน้ำแข็งใส
ใช่ มันทำลูกชิ้นได้เลยค่ะ
อย่าทำ
ใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นทำไม่ได้
ใช่ค่ะ